ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารัก นับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 16 กุมภาพันธ์ ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยท่านผู้ชม วันนี้ก็แนวทางดับบน รัชนก ดับตัวเดียวนะดับตัวเดียว ซึ่งอดีตก็ ดับผ่านมีหลุดบ้างนะ มีหลุดบ้าง ในทันใหม่นี้ครับผม แบ่งปัน ดับ9ตัวเดียว ดับ9ตัวเดียว ในทันที่แล้วก็แบ่งปันดับ1สรุปแล้วผ่าน ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ9ก็ ขอบคุณนะขอบคุณแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ เพน แบ่งปันฐานวิ่งรอสนอ แบ่งปันฐานวิ่งรอสนอ แบบ2ตัว79 79นะ อดีตก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะท่านผู้ชมเนาะ ในตอนใหม่นี้ก็แบ่งปัน79ต่อไปครับผมใบนี้ก็สูตรครบ110หน่วยแบบ5ตัว สูตรครบ110หน่วยแบบ5ตัว อดีตผ่าน <coughs> อดีตผ่านนะท่านผู้ชม ก็ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน352 79 352 79นะ จับชุดเอาเองนะท่านผู้ชม จับชุดเอาเอง ก็ขอบคุณอย่างมากนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทาง 110หน่วย นะ สูตรนี้ ก็เน้นตรองนะ อดีตผ่านนะอดีตสรุปแล้วผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับผม เบ่ง ปันอีกแล้ว56 23แล้วก็7จับชุด527 537 627 637นะ ก็แบ่งปัน4ชุดนะ แบ่งปัน4ชุดให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณนะท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืม เป็นกำลังใจกำลังเจอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผม อ.พี วิ่งบน2สูตรนะ อ.พี 2สูตรวิ่งบน ฝั่งซ้ายฝั่งขวาท่านผู้ชม ก็สรุปแล้วผ่านนะสรุปแล้วผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับผมเบ่งปันอีกแล้วนะ79แล้วก็03 79แล้วก็03นะไม่ศูนย์จับคู่70 73 90 93นะ แบ่งปัน4คู่นะท่านคู่ต๊ดนะ100หน่วย10หน่วย100หน่วย110นะประมาณนี้ไปต่อครับผมใบนี้ หน่วยล่างแบบ3ตัว ท่านผู้ชม ใบนี้ก็อดีตผ่านนะ อดีตก็สรุปแล้วผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับผมเบ่งปันอีกแล้ว901 901นะ เบ่งปัน3ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผม ใบนี้ ออโต้ย ออโต้ย อดีตที่แล้ว ผ่าน51อดีตที่แล้วผ่านนะท่านผู้ชมนะ ซึ่งในท่านใหม่นี้ครับผมแบ่งปันอีกแล้วนะ41 71 81 47 48และก็78นะ แบ่งปัน6ชุดนะ แบ่งปัน6ชุดให้พิจารณาเป็นแนวทาง ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูล ไปต่อท่านผู้ชม ใบนี้ครับ ByN นะ ByN แบ่งปันท่าน110หน่วยแบบ4ตัว6923 6923แบ่งปัน4ตัว แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง อดีตก็ผ่าน อดีตผ่านนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ราศีกรกฎ10หน่วยแบบ4ตัว ราศีกรกฎนะ7045 7045นะ แบ่งปัน4ตัวเนาะ ให้พิจารณาด้วย อดีตก็ผ่านนะ ต่อไปครับผม ท่านผู้ชมใบนี้ ดับโซยุ ดับโซยุฝั่งซ้ายมือก็แนวทางดับชุดบุญนะ 0011 6266 2 2 2 4 8 6 8 8 3 3 3 6 7 4 7 7 4 4 4 8 5 5 9 9นะท่านก็ไล่ไป ส่วนฝั่งขวามือก็ดับคู่ล่าง 3 9 7 9 3 3 8 8 1 5 1 7 6 0ก็ไล่ไปนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมราศีสิงห์ราศีสิงห์ แบ่งปัน85 75 87แล้วก็785นะ ก็ แบ่งปัน4ชุดนะ แบ่งปัน4ชุดให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไป Pimmy 10ล่าง10ล่าง แบบ8ตัว01 2 3 4 5 8 6นะ01 2 3 4 5 8 6ก็แบ่งปัน8ตัวนะ แบ่งปัน8ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ เอ็กถา ก็แบ่งปัน สูตรที่1กับสูตรที่2ในตอนที่แล้ว ชน0ชน0นะผ่าน ในทันใหม่นี้ครับสูตรที่1กับสูตรที่2ชน0ชน2จับคู่0 0 0 2 0 8 0 9 1 0 2 1 2 1 8 1 9 4 0 4 2 4 8 4 9 7 0 7 8 7 9นะ กลับตัวด้วยเนาะกลับตัวด้วย สูตรที่1กับสูตรที่2จับคู่นะ ต่อไปครับใบนี้ สูตร2ตัวบน ท่านผู้ชม ก็อดีตผ่าน นะอดีตผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับผม782 782และก็724จับคู่77 72 74 87 82 84 27 22 24 9ชุดนะ9ชุดนะท่านผู้ชมนะ แบ่งปัน9ชุด ต่อไปครับผมโซยุ10หน่วยล่าง ดับนะ39ท่านโซยุก็เบ่งปันแนวทางดับ โสโนล่า เบ่งปันดับ3ดับ9นะดับ2ตัว ต่อไปครับผมใบนี้หลักหน่วยบนเนาะ แบบ3ตัว ซึ่งอดีตผ่านนะ อดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ724 724เนาะ เบ่งปาน3ตัวให้พิจารณา แนวทางที่แล้ว057ผ่าน0นะ ต่อไปครับผมใบนี้หลักหน่วยล่าง แบบเป็ดตัว Pimmy 1357 8902ท่าน Pimmy ก็เบ่งปานเป็ด ตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง หลักหน่วยล่างเนาะท่านผู้ชม TD FD ไปต่อครับผมใบนี้โซยุ รอสนดับ ดับนะ ดับรอสนดับ01ดับ0ดับ1นะโซยุ ท่านผู้ชมคลิปนี้เราคงเจอกันเพียงเท่านี้ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม